ครับผมดรนายแพทย์มโนลหบัณฑิตนะครับ ประธานมูลนิธิกัลยาณการุณนะฮะ หรือ Palliative Care Thailand Foundation ผมเป็นโรคทางพันธุกรรมฮะเป็นโรคภูมิแพ้อันหนึ่งที่เรียกว่า เอช แอล เอ บี ยี่สิบเจ็ด Syndrome เป็นน้อยคนมากเลย แล้วผมก็ได้รับการเชื้อเชิญนะครับ ให้มาฟังการบรรยายของศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์เนี่ยผมก็ประทับใจมาก ผมก็ทดลองวัฒนชีวา อาการผมดีขึ้นนะครับ ไปเจออาจารย์เก่าผมสมัยอุเตรียมอุดมเนี่ยก็ทักว่าเธอไปทำอะไรมาเนี่ย หน้าตาดูดีขึ้นหนุ่มขึ้น ไปตรวจเจาะเลือดก็ปรากฏว่าน้ำตาลลดลง น้ำหนักก็ลดลง แข็งแรงขึ้น เล็บงอกเร็วขึ้น เดินได้วันละเป็นหมื่นเก้าไม่เหนื่อย เนี่ยก็เป็นเรื่องที่คิดว่าคาดไม่ถึง ดีขึ้นนะครับ หลับก็ลึกขึ้น ข้อเข่าดีขึ้น ไม่ปวดเหมือนสมัยก่อน อาการต่างๆก็รู้สึกดีขึ้นหมดเลย